จับได้ว่าแฟนมีคนอื่นครับทะเลาะกันเขาเลยขอเลิกกับผมใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้างแฟนมีคนอื่นแล้วพอคุณไปจับได้เขาเลยขอเลิกเวลาที่คุณรู้ว่าแฟนมีมือที่สามอย่าเพิ่งโชว์ฉลาดเพราะทุกอย่างมันจะเกินการควบคุมทันทีและมันจะมาเข้าสู่ step นี้ตลอดครับเวลาที่คุณจับได้ว่าเขามีมือที่สามเนี่ยเขาคือความผิด แฟนของคุณมันก็จะทำอะไรครับมันก็บอกว่าคุณก็มีความผิด คือมันคือเทคนิคเลยครับเรื่องนี้แล้วคุณจะต้องเป็นคนโหยหาเขาทันทีทั้งทั้งที่เขาผิดทำไมคุณยังอยากได้ ประเด็นตอนนี้มันเกิดจากการที่มันไม่มีความท้าทายอะไรเลยในความสัมพันธ์ตอนนี้หนึ่งขาดความท้าทายครับสองครับ ขาดความตื่นเต้นครับสามครับเขารู้สึกว่ามองไม่เห็นอนาคตครับคนมันเลย move ออกเพื่อจะไปหาคนใหม่ที่มาเติมเต็มหรือตอบสนองตรงนี้ครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ